เราเด้อ 3003 มันก็ถือ
พ่อหิน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สัมภาษณ์ครูบา
หลายปานใด
ไปงานศพ
30 30 30 มั่นใจคักมั่นใจแน่แท้
เห็นอยู่
30 เนี่ย
ถืก 100
เอ้า
ไว้เตากะถืก
โอ้ย มันถืกหลายคนอยู่
ฮะ
หลายคน
โอ้ ดังๆ บ่ได้ยิน
คือว่ามั่นใจคักมั่นใจแน่แท้ว่า
มั่นใจคือผู้บอกกันตัวเลยมัน
คือว่าสิทุ่มเอาอย่างคักแท้
มันถืกเลขเขาอัน
เขากันนี่
เขากันก็สิบ่กล้าซื้อหลาย
ฮะ
เขาเลขเขากัน
เลขกัน
เลขกัน เลขกันเขาไว้
คือให้ตั้งแต่หัวปีพุ้นคือจะมากัน
แล้วบ่ได้ซื้ออันนั้นนำเขา อิหยังเขาซื้อทางไหนทางไกลทางหยังบ่ได้ซื้อนำเขา บ่ได้
ฝันแม่นอยู่เด้เนาะ
โอ้ เรายังแม่นต่อ
ฮะ
แม่นเขามาสามงวดหรอก ตั้งแต่ 17 มาฮอด 19
17 19 แล้วก็มา 30 17 19 30 เนาะ เข้ามานี่
โอ้ย เล่าบังคับสองเที่ยว
มันของจะได้เที่ยว
อ๋อ ก็จะได้งวด 30 นี่
30 นี่เพราะว่ากลับเลขนะ
ได้ก็ได้บ่แซ่บ
บ่แซ่บ
บ่เต็ม
ได้บ่เต็ม
ได้บ่เต็ม เลยเข็ดเขียวอยู่เลย
เข็ดเขียว
เข็ดเขียว
เข็ดเขียว มันนั่นออกอยู่แก่เลย
นั่นออกอยู่แก่ว่าติ
โอ้ แก่บ่ได้แก้
งวดนี้มีทุนแล้ว ใส่เล่นตัว
มันทุนนี่หาทุนก็บ่หลาย
ฝันว่าในก็งวดมื้อหันฝันว่าเห็นผู้สาวเก่าติ
ผู้สาวเก่า เงินใหม่ 30 บาทวะ
ว่า
แต่งคู่แต่งค่ายไปแล้ว มานอนฝันว่าเอาเลขก็น่าก็เลยมาอธิษฐาน เอาเลข พอผู้สาวเก่ามาพอดี อ้าว เขาแล้วว่าเลข วันนี้เจ้า ข่อยเงินเจ้า 30 บาทพุ่นเนาะ เออ มาได้ 30 บาท มาเสี่ยงมัน มื้อหลังมันมาอีก ไปเอาข่อยเป็นเงินนำข่อยบ้านเด้อว่าซั่น อีเก่าล่ะ มันไปถามเบิ่งบ้านเลขที่มันเป็น 55 บาท มันว่า 99
โอ้ บ้านเลขที่ 55
เลขที่ 55
บอก 99 คำเป็น 99 สัตว์คักแน่นอน
เก้าสิสัตว์อยู่
แต่ก็เบิดอยู่ในบ้านเลขที่
เอางวดนี้ซะเป็นหยัง
ฮะ
55 ไหม
จักแล้วเด้อ
มีคนถามอยู่เด้ว่าไอ้อายุเพิ่นเท่าไหร่ก็
อายุผู้หญิงน่ะ
อายุผู้สาวเก่าน่ะ
34
34
34 เออ เนี่ยเขาถามอายุอยู่เด้งวดว่าหั่น
โอ้ นั่น
บ่แน่ดอก อาจจะออกงวดนี้ก็ได้เนาะ
มันว่าบ้านเลขที่มัน 55 เด้อ
นี่นี่อันเก่า อันที่เราให้
เฮียนเก่านะครับ
อันที่ว่า 530 นี่ ย้อนว่าอันเอียงก็ค่าขายอีหยัง 5 บาทนี่ก็เลยเอา 5 ใส่ แต่ว่าเรายืนยันตัวเดียวเด้มื้อนั้น 30 ตัวเดียวนี่
เราเอาตัวเดียว เราเอาตัวเดียว 30
30
เรามักตัวเดียว 30 03 งวดที่แล้ว
อันนี้เก่าเด้อพี่น้อง งวดที่แล้ว งวดที่แล้ว อ่ะ
งวดนี้
อันนี้เดียวอยู่สิบัดนี้
งวดนี้ก็ฝันไป
แต่ว่า
ฝันคือหยัง
ฝันแต่ว่าบ่ทันได้กันกองดอก สิเอาอยู่เลย บ่ทันได้กัน
สิเอาอยู่นั่นแหละ
เอาอยู่
บ่หันคือว่า มันโดนแท้ เลขสิออกอีกแล้ว <laughs> สิเอาคักๆ แสดงว่ามีโตแล้วเด้นี่
ฝันจังได๋ เว้าเอาความฝันเบิ่ง ฝันต่องวด
ฝันต่องวด
ฝันต่อหางเลข
ฝันต่อหางเลข มันเอาแบบนี้ว่าเลข
ว่า
เลขนี่มันมาสามว่ะ
มาสามแบบไหน
มาสาม เลขนี่ติด
งวดว่างหันก็ 30 แล้ว
เลขออกวันพฤหัสเด้ งวดนี้
งวดนี้ออกวันพฤหัส
วันพฤหัสหรือวันอังคาร
วันพฤหัส
งวดนี้ งวดวันที่ 1 มิถุนายน
วันพฤหัสนี่เลขมันออกตัวนั้นตัวนี้ ออกกันนี่ 99 คือกัน ออกข้างล่าง 99 คือกัน แต่ว่ามันออกเลขบนตัวเดียวเด้ 3773 มัน
เลขงวดนี้เลขออกสัญจรพร้อม มาออกอยู่ยโสนี่
แต่ว่าก็บ่ทันกันกองหรอกว่ามันสามอยู่มาเนี่ย
สาม สาม สามหยังหรอ สามหยัง บอกแหน่
สามมาแท้
สามมาแท้อีก
มา
สามมาแรง
มา มาไต่มาเทิงสามนี่
อยู่ว่าเป็นสิมาบุญแล้วล่ะ สามนี่ก็ได้
มาถึง
มาบนอีก
มาบน
เพราะว่าบนหาล่างก็ยังเปอร์เซ็นต์หน่อยอยู่ล่าง ล่างก็สิมาสาม ก็น่ามาก็สิมากับหนึ่งว่ะ
31
31 อันนี้บ่ว่าสิ
มาเอา ที่ว่าย่างบ่ไกลตัวนั้น ย่างก้าวเดียวตัวนี้
เอ้า
มันหัน 30
เออ
สามมาแล้ว สามมาอยู่
บัดนี้ 31
สาม ผมว่า 3 31 ก็นี่แม่น 30 ตัวก็บ่
อ๋อ
แต่ว่าสามมาแท้
สามมาแท้ แล้วบ่หลวงพ่อได้ตัวใด หลวงพ่อเขาตัวใดไปหาเพิ่น
ยังบ่ทันได้ไป มาหาพ่อใหญ่ก่อน
ไปดูทีว่าท่านเห็นก่อน
เอาเลขพ่อใหญ่ เอาเลขความฝันพ่อใหญ่ก่อนนี่
มันว่าสามละ
เอาต้นตอนี่ก่อน
สามตัวเก่านี่นะ
สาม ว่า 30 กับ 31 ไป
ว่า 30 กับ 31 โอ้ ตัวเก่าตัวสั่น
เพราะมันออกกัน มันสิมา คันออกตัวเก่านั่น 30 นั่น มันสิมาล่างวะ
มาล่าง
มาล่าง 31 มันสิมาบน
โอ้
30 มาล่าง 31 ไปบน
จากบนมันสิขยับลงมาล่าง 30เอาเขียน
บน 31
ฝันว่าจังไดก็พอความฝัน
ขังลุม 30
ว่าบ่ทันได้แน่ใจนี่ฝันว่าจังได
เออท่านแน่ใจว่าฝันได้เห็นแต่ผู้สาวอีเก่านะมันมา
โอ้
หรือว่าสามสิมาเลย
มันคิดฮอดเขาหลายบ่
บ่แม่นขึ้นฮอดผู้สาวหลายบ่
คิดฮอดผู้สาวเก่าหลายบ่
คือฮอดอยู่
ฮะ อายุเพิ่นเท่าใดก็
ผู้สาวเก่าคืออายุ34คือห่างกันแท้
ฮะ
หากเฮ็ดจังไดเนาะเขาบ่เกิดพร้อมเฮาแหม
เอาติ
<laughs>
โอ้ย
ก็มักแน่ดิ
เอ
ติ
อ เนาะ
ผู้สาวเก่าเดี๋ยวมาห่างกันแท้บัดนี้
บ่
ผู้สาวอายุผู้สาวเก่าเท่าไหร่ก็
34
สาม
34
เออเขียนนำเนี่ยเพราะว่าเราบอกว่าสาม
บ้านเลขที่ 55
บ้านเลขที่55เขียนไป เอา
เขียนไปหลายเด้
อืม
เขียนไปหลายแล้วแต่ว่าตัว เดี๋ยวสิให้พ่อเน้นให้อยู่มักตัวใดแห้งนั่น เดี๋ยวเขียนก่อนเด้อ31 30 34เอาเลข4เขียนดีๆ
เอาเลย
อัน55นำ บ้านเลขที่55นี่สิได้อธิบายให้ FC เพิ่นฟังนำ
55ก็
55นั่นละ เอาบาน พอเราวงกลมให้
อ่ะจะอธิบาย
อธิบาย
อธิบายว่าก็ที่ว่าสามเนี่ยฝัน
เอา อธิบายเบิ่ง
แล้วว่าสามที่ว่าผู้สาวโกมาเนี่ย
อืม
วันนี้ไปตื่นมาเช้ามาไปหาไปย่างเข้าไปในบ้าน บักนั่นมันเคยว่ามัน เห็นนั่นงูมันถือสามตัว อันนี้พอดีไปนั่งอยู่บ้านมันพอดีงูแลนเข้ามานี่
งู
แลนเข้ามางูสิง
งูแล่นเข้าบ้าน
แลนเข้ามาบ้านมัน
บ้านผู้สาวเก่าอะนะ
บ่บ้านบักมันเคยถือ
อืม
อ๋อ
วันนี้ มันไปไล่งูบ่นี่ที่ขาบ่เขาเลยถามมันบ่ต้องขาหรอกว่าซั่นว่าไล่ออกซื่อๆแต่เพิ่นมาให้โชคขึ้นมาซั่น แต่บ้านเลขที่มันนี่13ก็ที่ว่าที่มาเก่งได้เป็น
โอ้ก็เลย ว่าสามมาแท้แล้วก็เลย เอาหนึ่งใส่
หนึ่งเลยเพราะ
บ้านเลขที่13 3113
เอ อ3113คือคิดว่าเนาะ แต่ว่าก็ได้ไปไล่น้ำมันอยู่ได้ไปจับหางูอยู่กำลังว่าสิขามันว่าบ่ต้องขาว่าซั่นปล่อยมันก็เลยปล่อยไป แต่ว่าขณะเขาไม่สู้คือสิแม่นตัวนี้แต่ในบ้านเลขที่เขา13ตัวเบิดว่า13นี่มันบ่แม่นมันสิเป็น31อะนี่ ก็สิเล่นน้ำเขานี่ล่ะนี่สองตัวนี่ แต่
บน
ในใจเจ้าของว่า3สิมานี่มันก็สิบ่มา31กับ30
เอาเจ็ดใส่บ่ซั่นน่ะเพราะว่าเป็นงูอะ
บนเน้น31
นี่แต่ว่าสามตัวบ่แล้วเขาว่าบักนี่มัน เหยียบข้องูเห่าหันมันถือ จักหมื่นหาหมื่นติ อยู่บ้านมันนั่น มันว่างูเป็นเก่ามันว่า
งูเป็นเก้า
งูเป็นเก้า
งูอย่างนี้ก็สิเป็นเก่า ตีแบบบ้าๆตัวนี้มัน
อืม
มาเว้าอยู่นี่แล้วเนาะตะวิท
เออออกของแกอีก
บัดออกของแกอีหลี
แก
อืม
เก่าตัวใดล่ะ
เก่าอะไร
เก่าหยัง
งวดมึงหันบ่ งวดใด
เก้าหยัง 90 90 หรือเก้าหยัง เก้า
บางคนก็ตีแปลกๆ เนาะ ตีงูเป็นเก้าเนาะ บางคนก็ตีเป็นเจ็ดเนาะ
เออ ตีเป็นเจ็ด เป็น
906 บ่
เก้า
แม่นบ่
ไม่เป็น 906 นี่
906
เออ แม่น แม่น แม่น
เออ
906
งวดนั้น
วันแรงงานบ่ออก
ตีเป็นเก้า
มันตีเป็นเก้าอันเดียว
เอาพี่น้องก็ตีเอาเองเด้อ เอาเจ็ด เอาเก้าใส่ข้างหน้าก็ได้ หรือว่าใส่ข้างหลังก็ได้เด้อ
อันนี้เขาเอาแต่สองตัวก่อนเนาะ
นี่เอาสองตัวไปก่อน พี่น้อง มันตีตัวใดก็ตีเอา
มันก็ 31 กับ 30 อันหมู่นี้ก็
มั่นใจก็คือ 31 กับ 30
31 กับ 30
เอา
เพื่อไว้
สามารถแท้
หลักร้อยนี่ก็ หลักร้อยนี่ 7 กับ 9 เอาแต่จะเลือกใส่เอาเองเด้อพี่น้อง 7 กับ 9 นี่หลักร้อย
ถืออีก
ถืออีก ถืออีกแท้
ถือว่า
ถือ
ถืออีก
ตัวเก่าอย่างนั้นเนาะ
มันเป็นตัวเก่านี่ ตัวใหม่นั่นละ
ตัวใหม่ติ
ตัวใหม่
อ๋อ มันกลับกันซื่อ
กลับกันซื่อๆ
อ๋อ
มันก็มาได้เด้ล่ะ อย่าว่ามันมาบ่ได้เด้อ
พ่อหินมักตัวใดที่สุดครับ ในสี่ตัวนี้ครับ เลขสี่ตัวนี้
เลขสี่ตัวเนี่ย
ครับ
ให้ว่าสองตัวนี้มักซ้ำกัน
โอ้ 31 กับ 30
อ๋อ มั่นใจก็คือ 31 30 นะครับ สำหรับพ่อหิน ในงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2566 นะครับ อันนี้คือเป็นฝันต่องวด ฝันต่อหางเลขนะครับ เดี๋ยวใกล้ๆ มื้อจั่งค่อยมาย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ
นี่บ่ทันได้กรองหรอกนี่
บ่ทันได้กรองนะครับ ตอนนี้เราบ่ทันได้กรองเด้อพี่น้อง
มันสิติดตัวนี้มาแท้ สาม
ครับ ติดสามมาแท้เนาะ
สาม
เดี๋ยวใกล้ๆ มื้อจั่งค่อยสิมาตามอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับ
วิ่งเอาเลยสามนี่ก็ได้
พ่อหิน
ของพ่อหิน
ครับผม พ่อหินครับผม ขอบคุณหลายครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไป โชคดี